HANGMAN ทายชื่อมาสค์ไรเดอร์
เอ
ไม่มีครับ
สัตว์
ไม่ใช่กินละ
C
ไม่มีครับ
ตัวที
ตัวทีมีครับ
ไอ้เหี้ยตัวอะไรวะ
อย่างมากมาออกเสียงพยางค์เดียวไม่ก็สองพยางค์
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อากิโตะละ
จริงๆส่วนมากจะเป็นแบบ
ไม่ใช่อากิโตะละ
ทำไมไม่ใช่อากิโตะเอาไม่มีตัว A เออน็อตแมน
เอไม่มีเอ ตัวมีเอกับซีตัวอี
ตัว E มีครับ
เฮ้
โอ้เชีย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ผู้ชมทางบ้านคิดว่าเราโง่แล้วตอน เนี้ย
C T ตัว A ไม่มีอ่ะ
เฮ้ย กีส
ไม่ใช่กีส
ไม่ถ้าไม่ถ้ากินมันก็ไม่มีไง
มันไม่มี A อ่ะ
อ๋อมันมี E ไปไม่มี
มันไม่มี A S
ไม่มีครับ
ประเด็นคือได้ไอ้เหี้ยเนี่ย
ตัว N ตัว N ตัว N
ตัว N ไม่มีครับ
ไม่คุ้นภาพเลยพอมีตัว T อยู่ตรงนั้นมันต้องเป็นลงท้ายด้วยโตอ่ะ
หาทำจัด
มันต้องไม่โตะก็เตะอะ
ก็เตะมันไปแล้วมัน E มันไม่มีแล้วมันต้องโอโตแล้ว
ก็เตะไปแล้ว
นีโอโตะ
T I ไทยไทย
ตี
ไทย
เดี๋ยวตี
จิ
สักตัวอ่ะสักตัวสักตัว
มี
ตัว H
H ไม่มีครับ
เอ
โอ้ตัว O จริงตัว O จริง
อ่ะตัวโอตัวโอ
ตัว O ไม่มีครับ
แย่แล้วน็อตจบแล้วน็อต
มันง่ายเกินไปไม่อ
เรายังมีไข่สองใบโอ้ยเหี้ยแต่กูยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยเนี่ย
เซต
แต่ถูกต้องครับ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
ตัวใหม่เลยทีเดียวเดียว
ไม่ใช่สามตัวโอ้โ
ใช่
ถ้าตอบแซดตัวหนึ่งนี่จบแล้วนะรู้เลยนะ
ห